วันนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกกันนะคะ เราจะมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้เยอะมาก
ถามคุณต้อยก่อน
ได้เยอะมากนะคะ จะมาดูกันนะคะ น้องทิพย์ค่ะ น้องทิพย์
โอเคค่ะ
เป็นยังไงคะน้องทิพย์
บอกได้คำเดียวว่าอย่าใส่น้ำปลาเยอะนะคะทุกคน โหบอกเลยว่าคำเดียวว่าอย่าใส่น้ำปลาเยอะนะคะ
อ้าปากนะคะ กินค่ะ พูดมา3วันค่ะว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกนะคะ วันนี้ได้กินแล้วนะคะ
ได้กินแล้วค่ะ
อันนี้ค่ะเต็มถ้วย
จะบอกแค่คำเดียวว่า อย่าใส่น้ำปลาเยอะนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะ แต่ละคน โอ้เส้น
ใส่น้ำปลาเยอะ
น้องทิพย์บอกว่าอย่าใส่น้ำปลาเยอะนะคะทุกคน
ผู้เขาตัดต่อเขาเก่งนะ